สะพานขอมจังหวัดสกลนคร ถือเป็นสะพานหินยุคขอม หนึ่งเดียวในประเทศไทย เป็นการก่อสร้างเพื่อเป็นเส้นทางการคมนาคม ทั้งยังเป็นฝายชะลอน้ำในอดีต ซึ่งนักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 มีอายุประมาณ 800 ถึง 1,000 ปี ตัวสะพานมีความกว้าง 4 เมตร ยาว 16 เมตร สูง 3 เมตร สะพานขอมแห่งนี้เป็นสะพานข้ามลำห้วยโมง ก่อนที่จะไหลลงสู่หนองหาน จากบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในครั้งเสด็จตรวจหัวเมืองต่างๆในมณฑลอีสาน เมื่อพระองค์เสด็จถึงจังหวัดสกลนคร มีบันทึกในตอนหนึ่งว่า วันที่ 15 มกราคม ปี 2449 ขี่ม้าไปบ้านนาเวง มีระยะทาง 15 เส้น ไปตามถนนขอมสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลง ฝีมือขอมทำดีน่าดูอยู่หนึ่งแห่ง เป็นของสมัยเดียวกันกับเทวสถาน ที่ตำบลนาเวง มีเทวสถานที่เรียกว่า อรดีมายานารายเจงเวง และในการเสด็จตรวจหัวเมืองในครั้งนั้น มีการถ่ายภาพคู่กับสะพานขอมโบราณไว้ ทำให้เราสามารถเห็นถึงรูปทรงของสะพานแห่งนี้ เมื่อปี 2449 ได้อย่างชัดเจน และเมื่อนำรูปภาพดังกล่าว มาเปรียบเทียบกับสะพานขอมในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้หลายๆ คนได้ให้ความเห็นว่า สะพานขอมนั้นได้มีการย้ายเมื่อครั้งที่กรมทางทำการก่อสร้างถนนสายสกลนครอุดรธานีในปีพ.ศ. 2516 จากการขุดสำรวจอย่างละเอียด นักโบราณคดีพบหลักฐานทางวิศวกรรมชั้นสูง ทั้งทางด้านการโยธาและการชลประทาน ที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถของบรรพบุรุษในยุคอดีต จากการขุดสำรวจอย่างละเอียดของสำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่นพบว่า สะพานขอมในปัจจุบันยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือรื้อถอน หากแต่มีการซ่อมแซมบูรณะในช่วงสมัยการก่อสร้างถนนสายสกลนครอุดรธานี
ก็วันนี้นะครับก็เป็นถ้าดูสะพานขอมเนี่ยก็จะมีน้ำก็จะท่วมขึ้นมาถึงตัวท้องสะพานนะครับก็เลยจะไม่เห็นแนวกำแพงกันดินริมตลิ่งนะครับจะเห็นแค่ตัว ตัวสะพานนะครับที่โผล่ขึ้นมาทีเนี้ยพอเราเห็นแต่ตัวสะพานเนี่ยตัวสะพานเนี้ยมันเป็นตัวสะพานที่บูรณะเมื่อปี 2523 นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีการบูรณะเนี่ยใช้ทั้งส่วนของหินศิลาแลงเดิมนะครับศิลาแลงใหม่แล้วก็ เป็นศิลาแลงเทียมนะครับ โดยที่ตัวสะพานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ศิลาแลงเดิมศิลาแลงใหม่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวของราวสะพานนะครับที่เห็นด้านบนสุดนะครับสองข้างนะครับอันนี้จากการขุดค้นน่ะจะไม่เจอศิลาแลงลักษณะนี้ที่จมอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นศิลาแลงใหม่นำมาถากมุมแล้วก็มาเรียงไว้เป็นราวสะพานอันนี้ก็คือทำใหม่เลยแล้วก็จะมีถ้าสังเกตใกล้ๆมันจะมีศิลาแลงเทียมนะครับที่ทำเป็นตัวคานนะครับบนเสาสะพานบนหัวเสาสะพานนะครับเพื่อรองรับตัวสะพานเอาไว้อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็เอาเม็ดแลงมาแปะ นะครับ ส่วนบันไดนะครับที่ท่านเห็นว่าเป็นบันไดแต่เดิมเนี่ยการขุดค้นเนี่ยเราก็ไม่พบ ชิ้นส่วนของหินที่มีลักษณะเป็นบันไดนะครับสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ย ตัวสะพานเนี่ยไม่ได้เป็นบันไดแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการ บูรณะนะครับเกิดจากการบูรณะเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในตัวสะพานในสมัยนั้นนะครับแต่เดิมเนี่ยสิ่งที่เราพบหลักฐานเนี่ยคือหิน ที่ตกอยู่บริเวณเสาต้นที่1ด้าน1 2ด้านนี้กับ90ทางด้านไกลด้านตะวันตกนะครับว่าลักษณะของหินหล่นที่เป็นตัวเสาสะพานเดิมเนี่ยน่าจะ2เสาแรกกับ2เสาสุดท้ายเนี่ยน่าจะต่ำกว่า เสาที่อยู่ตรงกลางหมายความว่าลักษณะของสะพานเนี่ยอาจจะมีความลาดขึ้นไปแล้วก็มีความลาดลงเหมือนลักษณะของทางลาดแล้วก็จะต้องมีแนวถนนที่ต่อกับสะพานนะครับทั้งสองด้านนะครับแต่ว่า ตอนขุดค้นขุดแต่งเนี่ยแนวถนนตรงนี้เราไม่เจอเพราะว่าอาจจะหายไปตอนที่มีการบูรณะหรือว่าทำถนนในอดีตนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนบูรณะเนี่ยเขาจะขุดรอบเพื่อหาขอบเขตของสะพานแล้วจึงบูรณะขึ้นมานะครับทำให้ สภาพของสะพานขอมก็เป็นสภาพอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับอันนี้วันนี้สะพานขอมมีน้ำนะครับในอดีตถ้าตรงนี้เป็นคลองนะครับก็ ตัวสะพานก็จะอยู่ในลักษณะนี้เช่นเดียวกันมีน้ำไหลผ่านเช่นเดียวกัน นะครับผมแต่เดี๋ยวถ้าในหน้าแล้งนะครับถ้าท่านกลับมาดู หลุมนี้คิดว่าก็ยังจะเปิดเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าในหน้าแล้งระดับน้ำลดลงแล้วก็จะเห็นแนวของกำแพงกันดินริมตลิ่งทั้งสองด้านแล้วก็เห็นแนวของหินหล่นนะครับลักษณะของหินหล่นซึ่งหินหล่นเนี่ย ศิลาแลงที่หล่นอยู่ตกอยู่บริเวณริมสะพานเนี่ยเขาตกจากตำแหน่งเดิมแล้วก็ถ้าหากว่ามีการประกอบหมายความว่าทดลองประกอบกลับขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวเสาแต่ละเสาเดิมเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่เขาบูรณะ เขาขุดไปได้แค่ครึ่งหนึ่งของสะพาน ไม่ได้นำตัวหินเดิมมาบูรณะทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหินเดิมชิ้นส่วนเดิมของสะพานก็ยังอยู่ สามารถที่จะนำมาทดลองประกอบเพื่อจะดูลักษณะดั้งเดิมของสะพานได้ครับผม